หายไปไหนล่ะ
นี่ครับ
นี่ครับผม
นี่ครับ ปลาคอครับ
โอ้ เบิ้งครับ เดี๋ยวเปิดไฟก่อนครับ เบิ้งพี่น้องหลัก ขั้นโกงมันนี้เลยครับนี่ กินคือเอียนเลยผมใส่ไว้ทางนี้ขั้นโกงมันพี่ สวัสดีครับผม มื้อนี้มาอยู่กับผมช่องบ้าวฟรีสไตล์ครับมื้อนี้พามาใส่เบ็ดเนาะ มื้อนี้มากับน้องมากับหลานครับผมสองคน อยากมาใส่เบ็ดนำ ในเบ็ดเรา โอ้ มื้อนี้มาใส่เบ็ดครับผม ใส่เบ็ด เพิ่นนี่ใส่เบ็ด25หลังครับผมใส่เบ็ด45หลังครับผมถ้าเบิ่งว่ามันสิมานทำไหนครับผมเอาละผม หาอยู่หากินเนาะพี่น้องมานไผมานมันครับผม หลังจากที่บ่ได้ลงคลิปมา 2-3 มื้อแล้วผมคิดฮอด ท่านผู้ชมคือเก่าครับผมเอา จังไดก็เดี๋ยวพามาใส่เบ็ดหาอยู่หากินนำกันครับผม ว่าสิหมานซ้ำใดครับผม ช่วงนี้ก็น้ำก็สิอยู่โตแล้วครับน้ำก็สิเริ่ม ลดแน่จังน้อยแล้วเขาก็สิเริ่มเหลืองๆเอา จังไดก็อย่าลืมเป็นกำลังใจ กดติดตามกดกระดิ่งไว้ให้ช่องบ้าฟรีสไตล์นะครับผมไปเดี๋ยวพาไปใส่เลย เอ็งจะไปใส่ทางไหน เอ็งเลือกทางนี้ใช่ไหม ได้ เดี๋ยวพี่จะไป ฝั่งนี้เอาครับผมพี่น้องเราลุ้นเราชมนั่นกันครับผมหมานหรือไม่หมาน
มันครับผม
ไป เอาละครับผมพี่น้อง เดี๋ยวขออนุญาตใส่ก่อนนะครับผมตอนนี้ยานมันสิคำก่อนครับเดี๋ยวยานบ่ท่าน นี่แหละผมใส่ไปทางนี้ครับย่าวไปพี่อ้อมไปพุ่นครับ พุ่นหลานมันใส่ไปทางพุ่นครับใส่ไปทางนั้นเดี๋ยวจังมายามมาลุ้นน้ำกันครับผมว่าหมานซ้ำไหนครับไป สวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้อง สุภูสุคนยามค่ำคืนครับผม วันนี้พามาลุ่นเบ็ดครับผม ว่าสิมันกับซำใดครับ มาลุ่นไปน้ำกันครับผมหาอยู่หากินครับผมพี่น้อง มากับหลานสองคน ทางนี้เพิ่นใส่ไปทางพี่พี่น้อง เพิ่นใส่หญ้าไปคันแท่นี่ ของผมใส่พังปุ่นเดี๋ยวจังไปลุ่นกันครับ ครั้งแรกเป็นไง
พลาดครับ
หลังแรกพลาดไปแล้วหนึ่ง เอาละครับผม ของหลานเพิ่นมาติดครับ ไหน
นี่ไง
เอามาดิดึงมาดิ ติดปลาอะไร
ปลาแพท
ปลาแพด <laughs> เอาพี่น้องแต้มแหลกเพิ่นมาแล้ว โอ้โห โอเค ปลดเลย ถือว่าหมานครับผมพี่น้องผม มันใส่เบ็ด25หลังครับ ได้แล้วหนึ่งแต้มครับผมพี่น้อง มันคือปลาหมอครับผมไป รุ่นต่อครับผม เอาครับผม ของหลานเพิ่นเบิดแล้วครับ
ได้
25หลังได้ปลาเข็งตัวเดียวครับผมได้แต้มเดียวว่ะเอาต่อไปรุ่นของ
แต้มเดียวครับ
บาฟี่ตายครับผม ไปครับผมพี่น้อง เบ็ด45หลัง ว่าจะมีแต้มบ่ครับผมไป
นี่ของจริง
ของจริงครับผมเอาพี่น้องผม
ของจริงครับของจริงครับพี่น้อง
ของบาฟี่ตายครับ
เอาไปดูไปปลดดู
หลังแรกครับผม นี่
อุ้ยตัวใหญ่ครับพี่น้อง
ดิ้นเลย
ปลาคอครับปลาคอ
ปลาอะไร
ปลาคอ
มาลุ้นน้ำกันครับผม เดี๋ยวฟิล์มอย่าเพิ่ง เดี๋ยวครับผมพี่น้อง ขออนุญาตตั้งกล้องครับผม
เอาขึ้นมาก่อนครับ
มาลุ้นน้ำกันครับผมพี่น้องโอ้โหปลาขาวดิ้นเลยครับ
ปลาดุกพี่ปลาดุก
มาดูเหรอ นี่รู้ได้ไงวะ
มันมีหนวดไงพี่เห็นหนวดมัน
โอ้โห
เฮ้ยหลุดนี่คือเสียดายอ่ะ
ไม่หลุดไม่หลุด อ้าว หายไปไหนล่ะ
นี่ครับ
นี่ครับผมโอ้โห นี่ครับผมพี่น้องผม ปลาดุกตัวไงเลยครับผม
ตัวบางไงครับ
โอ้
มันครับ
มันครับผมพี่น้องผม เดี๋ยว เอาถุงหมานมาก่อนครับผม อุ้ยหลุดพอดีเลย โอ้ นี่ครับผม
นี่ครับ
แต้มแรกของบ่าวฟรีสไตล์ครับมันคือปลาดุก
ใหญ่ๆครับใหญ่ๆ
มันหมานครับผม ไปครับลุยต่อครับผม เอาพี่น้องผม เมื่อกี้ของหลาน มันได้ยินเสียงครับผม เสียงปลาดิน ไหน มาเบิ้งครับผม ฮะ ไหน ใจเย็นใจเย็น ค่อยๆเอาเดี๋ยวมันจะหลุด ไหน โอ้ ค่อยๆดึงถอดเบ็ดมาก่อนถอดเบ็ดออกจากดินก่อน อย่าดึงมาลูดมากงั้นเอาดึงหญ้ามาด้วยดึงต้นหญ้ามา สวย โอ้
ครับเต็มสองครับ
เป็นหมานแท้เป็นหมานแท้ เอาวางดิ วางปลดดีๆ
ไปเลยไปสู่สระบ่าวสไตล์
<laughs> เอา ตอนนี้เพิ่นได้2แต้มแล้ว นี่ <laughs> คือหมานแต่ว่า ใส่เหยื่อไว้พี่น้องย่างมาท่านไหน ผ่านไปทางไหนได้ยินเสียงดิน เพิ่นได้2แต้มซ้ำพี่น้องผม บาฟี่ตายได้แต้มเดียวครับได้ปลาดุกเอาเดี๋ยวไปลุ้น ของผมต่อเลยครับผม
กินหรือเปล่า
หลังนี้พี่น้อง เฮ้ยหลังนี้ติดครับผม เหยื่อขึ้นเทิงเลยครับนี่
นี่ครับ ปลาคอครับ
โอ้
ปลาซ่อนครับปลาซ่อน
โหนี่ ฟิล์มปลดให้พี่ดิ นี่ครับผม มาแล้วแต้มที่2เอ้าเสมอกันแล้วครับผม
นี่ครับ
สวยงามเอา2-2ครับผม แต่ว่าหลังนี้พี่น้องผม
ไม่น่าครับ
เบิ้งครับ เดี๋ยวเปิดไฟก่อนครับ เบิ้งพี่น้องหลัก ขั้นโกงมันนี้เลยครับนี่ กินคือเอียนเลยผมใส่ไว้ทางนี้ขั้นโกงมันพี่ เอา ขออนุญาตตั้งกล้องด้วยพี่น้องผม มาดูน้ำกันครับผม
ได้ไหม
ไม่เห็นตัวเลย
นี่มันติดอยู่นี่ไหนได้นี่ติด
ติดละ
เห็นตัวเลย ใช่ไหม
เอ้ยปลาไหลปลาไหล
ปลาไหลหน่อยครับ
ปลาไหลน้อยครับผม มาอีกแล้วครับผม
สามตัวครับ
นี่ครับผม ปลาไหลครับผมพี่น้อง
มีรุ่นนะครับมีรุ่น
เอาละครับเอาละครับผม คืนนี้มาอีกแล้วครับ นี่ครับผม
พี่ปวดเองให้เด้อปลาไหล
ปลาไหลไอ้ปวดเองไอ้ไส้เหยื่อพี่ยัง นี่ครับผม โอ้โหปลาขาวมุนโอ้ยปุ้ย นี่ครับผมพี่น้อง ปลาไหลหนึ่งแต้มก็มานี่ครับ มันหมาครับผมคืนนี้เอาไปลุ้นกันต่อครับผม ครับผมสรุปผลงานรอบแรกกันครับผม ได้เท่าไหร่ อันนี้ของร้านเด้อพี่น้อง
สองตัว
เพิ่นได้2ตัว
ถึงบาท
อันนี้ของผมครับ ปลาฟรีตายได้3ตัวครับผม ได้ปลาดุกตัวหนึ่ง ปลาไหลตัวหนึ่งปลาคอน้อยตัวหนึ่งครับผมเอา เดี๋ยวจังลุ้นกันอีกจักรอบหนึ่งครับผมพี่น้อง ว่าสิหมานจำไหนครับว่าสิได้ป่น ได้แกงได้ต้มกันบ่ครับผมพี่น้องหาอยู่หากินครับอ่ะสำหรับค่ำคืนนี้ก็ รอลุ้นกันต่อไปครับผม แบตกับสิเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย รอลุ้นกันครับผม ไปครับพี่น้องผม ลุ้นเบ็ดรอบสองกันครับ รอบนี้ว่าไผจะมานก็กันครับผม ไปครับ เอาเหยื่อมานั่นเตะเหยื่ออีก ไปเดินไปก่อน เอาครับผม มาค้ำหน่อยเพิ่นว่าติดครับ ไหน ทางนี้เอาพี่น้องผม นี่ครับ โอ้โห
ปลาแพทย์ครับพี่น้อง
ปลาอะไร
ปลาแพทย์หรือเปล่า ปลาแพทย์ครับ
โอ้ปลาเข็งไงครับผมพี่น้อง โอ้ ปลาเข็งตัวไงครับผมนี่ ครับ สวยงาม เอาปลดเลยไอ้หำ
มันไว้ใจข้างนอก มันไว้ใจข้างใน
ทำอะไร ก็ปลดสิ อ๋อ เป็นหมานทีเนาะพี่น้องผม ในปลาเข็งไง อ๋อ ไปลุยต่อครับผม ไหน เอาพี่น้องผมหลังนี้ไหนเอามาดิเอาขึ้นดิ
หลุดแล้วหรือเปล่า
ค่อยๆดึงออกมา
ครับ
เร็วๆอุ้ยพี่น้องปลาเข็งไงครับผม โอ้ ตัวใหญ่สองตัวนี่ปนอิ่มเลยพี่น้องผมตัวอ้วนตุ๊บปุ๊เลย เอา นี่ครับผม รุ่น 3 นิ้วพี่น้องผม เพิ่นได้ปนละตัวนี่ คือหมานแท้วะ เบ็ดหลังสุดท้ายพอดีพี่น้องผม เอา ยังไปสรุปผลงานกันครับผม สำหรับของผมก็แห้วพี่น้องผม บ่ได้ ได้ปลาอยู่สามตัวครับผม ยังไปสรุปผลงานกันอีกเทื่อนึงครับผม
เศร้า
เอาครับพี่น้องผม เบิ่งผลงานกันครับ อันนี้ของเพิ่น โอ้ ได้หลายตัวอยู่พี่น้องครับผม ปลาเข็งตัวใหญ่พี่น้อง สี่ห้าตัว แล้วก็ปลาค่อน้อยตัวหนึ่ง ของผมได้อยู่สามตัวพี่น้องผม ได้แต่รอบแรกพุ่นนี่ครับ ได้ปลาดุกใหญ่ตัวหนึ่ง ปลาค่อน้อยตัวหนึ่ง แล้วก็ได้เอี่ยนตัวหนึ่งครับผม เนาะ พอได้อยู่ได้กินกันครับผมพี่น้อง เอาละครับพี่น้องผม สำหรับคลิปนี้ก็หาอยู่หากินเนาะพี่น้อง มาสองคนกับหลานครับ สู้บ่ได้ครับผม ผลงานเพิ่นได้หลายแต้มกว่ากันพี่น้อง พอได้อยู่ได้กินกันเนาะ เอา จั่งใดก็รับชมคลิปเสร็จแล้วพี่น้องก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้บ่าวพีตายด้วยครับผม สำหรับค่ำคืนนี้ก็ขอลาพี่น้องไว้เพียงส่ำนี้ครับผม ฝันดีสุขุสุขคนครับผมท่านผู้ชม สำหรับค่ำคืนนี้ก็ขอลาไปก่อน แล้วก็ขอบคุณทุกๆคนนะครับผม ขอบคุณครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ไป เปิดไฟดิ มองไม่เห็น